ฮัลโหลสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BFKM นะครับ วันนี้ผมจะมา เอ่อ ผมจะมาคามุยแล้วก็คืนเงินนะครับ แล้วผมจะโพสต์ไว้นะ โพสต์ในกลุ่ม Garena Free Fire แล้วผมก็จะรอเขาทักมานะครับ นี้ก็มีคนทักมาแล้วนะครับ คือแบบไวมากเลยคืองงมากแป๊บนึงนะ เอ่อ ผมจะให้ดู ไอ ดี ก่อนนะที่ผมโพสต์ก็คือ ไอ ดี นี้ ประมาณนี้เลยนะทุกคน ก็ สี่พันห้า
I'm the leader of the pack.
สี่พันห้า นะครับ ประมาณนี้เลย โอเคนะครับ เอ่อ ซื้อดี <laughs> แล้วยังไงดี เอ่อ เอาผมทำเป็นแบบขายหลายดีว่ะ ไอ ดี ไหนครับ อ่ะ ไอดีไหนครับ <laughs> ไอดีไหน รอแค่อันเดียว โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราจะส่ง ไอ ดี ทั้งหมดไปนะทุกคน พร้อม พอไหมครับ พอไหมครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เขาก็น่าจะกำลังพิมพ์นะครับ นี่เขากำลังพิมพ์ด้วย เบอร์ครับผม ศูนย์เก้าสอง หนึ่งสี่ศูนย์สามสามศูนย์ โอเคนะครับเขาน่าจะกำลังโอนนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนเข้าเลยเนาะ โอเคนะครับ ตอนนี้เขาได้ทำ <laughs> เขาได้ทำการโอนไปแล้วนะครับ ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งคามุยไปนะครับ ชอบคามุย แล้วเราก็จะทำการบล็อกเขานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการคืนเงินเขาด้วย โอเค เราบอกแล้ว เราทำคลิปนะครับ ขอโทษด้วย เดี๋ยวจะโอนคืนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะโอนคืนเข้าไปนะครับ ผมจะโอนคืนเข้าไปแบบทำให้เขาอึ้งเลยนะครับ แบบเยอะๆเลย โอเคนะครับ อันนี้ก็สิบห้ากับพันสี่นะครับ โอเคนะครับ คนที่สองก็มาแล้วนะครับผม โอเคดีครับ รหัสยังอยู่ไหมครับ อยู่ครับ เอารหัส สี่พันห้าใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวเราจะส่งรูปภาพไปนะครับ รูปภาพประกอบ โอเคนะครับ ตอนนี้เขาก็น่าจะ โอเค ลดได้อยู่ไหม ลดได้อยู่ไหม ยังไงดี เอ่อ ไม่ได้ครับ ลดสุดๆละ เดี๋ยวเราจะส่งรูปภาพเพิ่มเติมไปนะครับ ปิด ขอรายละเอียดครับ ไปนะครับ มี เข้าทางเราแล้ว เอ่อ โอนเงิน เลย ไหมครับ ส่ง เลขไปโอ้ย จะไม่การทุกคน เพราะว่า เรา <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวมันไม่ตามแผนนะ ไม่ครับ เพราะเสีย เงินเยอะ เนาะ โอเคมา หรือ เอาไหมครับ เอาไหมครับผม อืม ด้วย นะครับ โอ้ยเขาโอเคสวยครับ เอ่อ เดี๋ยว ผม จะให้นะ ขอดูแป๊บหนึ่ง ให้ ผมโทรไหม โอเคนะครับ ตอนนี้เราจะโทรไปหาเขานะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ อ๋อ แล้วอันอันนี้นี่พูดได้ไหมครับเนี่ย พูดพูดพูดได้ไหมครับเนี่ย พูดเลย ถ้าถ้าพูดพูดเลย ไม่ใช้ไม่ได้ครับ ผมแต่ผมได้ยินเสียงคุณอยู่นะ เอ่อ ผมขอ หารหัสแป๊บ หนึ่งนะ มันเยอะ เราจะส่งรหัสมั่วๆไปก่อนนะครับ B G Y อะไรไม่รู้ at gmail dot com เห็นครับ รหัสก็ ห้าห้าเจ็ดอะไร นี่ครับ เอาไปเลยครับ โอเคนะครับ รูปแบบว่าเป็นคาหมุยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ <coughs> ผมจะ รอเขาบอกว่ารหัสไม่ถูกต้องครับ รหัสไม่ถูกต้องครับ สนไหม พันสี่ สนไหมพันสี่ผมกำลังส่งนะครับแป๊บนึงนะ มาพัน สี่โอนเลยครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมใช้โทรศัพท์พิมพ์นะเพราะว่าเมื่อกี้ผมไปเอารูปในโทรศัพท์มาก็เลยใช้โทรศัพท์พิมพ์นะครับผม โอเคนะครับเขาส่งสลิปแล้วนะครับ นะครับ เออโอเค แล้วเขายังไม่ได้เอาไปพิมพ์อีกเหรอโอ้จบเลย ถ้าเขาไม่ได้ไปพิมพ์เราก็ยังเขียนไม่ได้นะครับต้องให้เขาเอาไปพิมพ์ก่อนเนาะ โอเคนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะรอเขาตอบนะครับรอเขาบอกว่า เฮ้ยทำไมอ้าวไอ้โง่อ้าว อ้าว เอามาด่าผมอีก อ้าว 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 What the fuck อ้าวผมลืมเช็คทุกคน โอเคนะครับ โอเคนะครับทั้งหมดในคลิปก็เป็นแค่การจัดฉากนะครับ เอ่อสำหรับใครที่ไม่ชอบก็ปิดคลิปไปได้เลยนะครับแล้วก็ คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงนะครับไม่ดราม่านะครับแล้วสิ่งที่ผมจะบอกก็คือ เอ่อ คนที่โดนคามุยก็คือท่านผู้ชมครับก็คือท่านผู้ชมโดนหลอกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ